สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้ององศาจะพาทุกคนไปเที่ยวที่หาดคลองวาฬ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันนะคะ ที่หาดคลองวาฬนี้นะคะ เขาจะอยู่ติดกับอ่าวมะนาวเลยค่ะ และที่นี่เป็นชุมชนชาวประมงค่ะ และที่มาของชื่อหาดคลองวาฬ ก็มาจากภูเขาลูกโตที่อยู่ด้านหลังชุมชนที่มีลักษณะคล้ายตัวของวาฬนั่นเองค่ะ และทริปนี้นะคะ เราก็มาพักกันที่คลองวาฬรีสอร์ทค่ะ เป็นรีสอร์ทที่สวยและอยู่ติดทะเลด้วยค่ะ แต่ตอนที่เรามาถึงนะคะ เรามาถึงก่อนเวลาเช็คอินครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็เลยยังเข้าห้องพักไม่ได้นะคะ น้องพนักงานเขาก็เลยให้นั่งรอก่อนค่ะ แล้วก็เอา welcome drink มาเสิร์ฟนะคะ ระหว่างนี้เราก็เลยไปดูบรรยากาศรอบๆรีสอร์ทกันค่ะ จากตรงเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นะคะ เราก็จะเห็นเลยค่ะสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่ทอดยาวไปตามตัวอาคารนะคะ โดยอีกด้านหนึ่งของสระว่ายน้ำก็อยู่ติดริมทะเลเลยค่ะ แขกที่มาเข้าพักนะคะ เมื่อลงเล่นน้ำนะคะ สามารถเกาะขอบสระแล้วก็ชมวิวทะเลแบบนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งตรงจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องสำหรับรับประทานอาหารเช้าด้วยค่ะ แล้วก็มีลานอเนกประสงค์ ด้านหน้าก็จะมีสะพานไม้ทอดยาวลงไปในทะเลนะคะ ให้เราได้สามารถชมวิวทะเลอ่าวไทย และก็วิวประภาคารที่โดดเด่นสีขาวตรงนั้นด้วยค่ะ ส่วนทางด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นภูเขาขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นที่มาของชื่อหาดคลองวาฬนั่นเองค่ะ ส่วนสองหนุ่มของเรานะคะ ก็ไม่ได้นั่งรอเวลาเฉยๆเช่นกันค่ะ มาเล่นโต๊ะพูลฆ่าเวลานะคะ พอบ่ายสองปุ๊บ ก็มีน้องพนักงานพาเราไปเช็คอินที่ห้องพักกันค่ะ วันนี้เราพักกันที่ห้องแกรนด์พูลได้ห้อง พี สาม ค่ะ เข้ามาภายในห้องนะคะ
เป็นไงองศาชอบห้องนี้ไหม
สวยงามมากๆค่ะ ห้องกว้างขวางสะอาด มีอุปกรณ์เครื่องใช้ให้ครบครันเลยนะคะ
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร นู่นมีติดสระว่ายน้ำแบบนี้เลย
ซึ่งห้องนี้เขาก็จะมีระเบียงติดกับสระว่ายน้ำแบบนี้เลยค่ะ ในห้องก็จะมีลำโพงมาแชลให้เราได้ฟังเพลงเพราะๆกันด้วยนะคะ มีตู้เย็นแล้วก็มีมินิบาร์เตรียมไว้ให้ด้วยนะคะ ซึ่งทางรีสอร์ทให้เรากินขนมและเครื่องดื่มจากมินิบาร์ได้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเลยค่ะ เปิดประตูออกมาที่ระเบียงนะคะ ตรงด้านนี้นะคะ เขาก็จะเป็นอ่างจากุซซี่ด้วยค่ะทุกคน วิวหน้าห้องพักนอกจากเป็นสระว่ายน้ำก็เป็นวิวทะเลอีกด้วยค่ะ ระเบียงก็กว้างดีนะคะ นั่งเล่นได้สบายค่ะ แล้วก็ยังมีชิงช้าแบบนี้ด้วยค่ะ นั่งเล่นเพลินๆเลยค่ะ ชมห้องพักและวิวระเบียงกันแล้ว เรามาชมห้องน้ำกันบ้างนะคะ ห้องน้ำของที่นี่ก็กว้างและสะอาดดีค่ะ มีกระจกบลูทูธแบบนี้ด้วยนะคะ เราสามารถปรับไฟและเปิดเพลงฟังได้จากกระจกเลยค่ะ เก๋ๆเลยเนอะ ส่วนมุมนี้นะคะ เรามองจากห้องน้ำออกไปที่ห้องนอนค่ะ เป็นบานกระจกนะคะ เขามีมูลี่ด้วยค่ะ แม่โอว่ามุมนี้ก็สวยดีค่ะ ห้อง พี สาม จะได้เตียงขนาดใหญ่ แล้วบอกเลยนะคะ เตียงที่นี่นอนนุ่มสบายมากค่ะ แล้วก็มีส่วนของโซฟานั่งเล่นแบบนี้ด้วยนะคะ ถูกใจน้ององศามากๆเลยค่ะ ภายในห้องพักและรอบๆรีสอร์ทก็จะตกแต่งสวยงามค่ะ ธีมออกแนวชาวประมงนะคะ และที่น้ององศาดูจะชอบมากๆที่สุดก็คือมุมนี้เลยค่ะ มุมสระว่ายน้ำนะคะ ที่สามารถลงสระได้จากภายในห้องพักเลยค่ะ น้ององศาของเราก็ไม่รอช้านะคะ รีบลงสระว่ายน้ำเลยค่ะ แม่โอบอกว่าให้ทานข้าวก่อนแล้วให้กลับมาเล่นก็ไม่ยอมนะคะ เขาขอลงเล่นก่อนเลยค่ะ แม่โอก็ให้น้องลงเล่นนะคะ โดยการเล่นน้ำรอบบ่ายนี้นะคะ
อ้าวนู่นก็ใส่เสื้อเหมือนกัน
น้ององศาก็จะลงเล่นคนเดียวก่อนค่ะ แม่โอไม่ได้ลงด้วยนะคะ แม่โอขี้เกียจอาบน้ำแต่งตัวหลายรอบค่ะ เพราะเดี๋ยวจะพาออกไปทานข้าวด้านนอกกันก่อนนะคะ
ฝั่งนู้นที่เป็นใสๆไง
น้ององศาก็ดู enjoy กับการเล่นสระว่ายน้ำที่นี่มากๆค่ะ แม่โอก็ให้น้องใส่เสื้อชูชีพนะคะ เพราะลงเล่นคนเดียวค่ะ เพื่อความปลอดภัย เราสองคนก็สลับกันดูน้ององศาตลอดเลยนะคะ ระหว่างน้ององศาเล่นน้ำนะคะ แม่โอก็ถ่ายรูปบ้าง เซลฟี่มั่ง แล้วก็ถ่ายรูปกับพ่อเลสองคนบ้างค่ะ ให้น้ององศาเล่นน้ำประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็ออกไปทานข้าวกันค่ะ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากตัวที่พักเลยนะคะ พอกลับจากทานข้าวนะคะ ตอนเย็นเราสามคนก็มาลงสระว่ายน้ำกันต่อเลยค่ะ โดยแม่โอก็มีสั่งม็อกเทลของทางที่พักนะคะ เป็นน้ำบลูฮาวายแบบที่น้ององศาชอบค่ะ ซึ่งเครื่องดื่มเขาก็ทำออกมาได้อร่อยดีนะคะ เราสามคนก็ลงเล่นน้ำสบายเลยค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะ
นี่องศาใส่แว่น
พ่อเลกำลังนอนแช่อ่างจากุซซี่อยู่ค่ะ
เหมือนกันมันใส่ได้หมด
นวดหลังไปนะคะ ขับรถมาหลายชั่วโมงอยู่ค่ะ
ว้า วเจ้า
น้ององศาของเรานะคะ
ไข่มดแดง
ทริปนี้เขาก็ได้แว่นเล่นน้ำอันใหม่ค่ะ ก็สนุกเขาเลยค่ะ เล่นน้ำได้ยาวเลยค่ะ เล่นน้ำไปด้วย ฝึกว่ายน้ำไปด้วยค่ะ
เออองศาดำได้นานอยู่นะ
ตอนกลางวันว่าสระว่ายน้ำที่นี่สวยแล้วนะคะ ตอนกลางคืนสระที่นี่ก็สวยไม่แพ้กันค่ะ แล้วด้านริมสระว่ายน้ำที่อยู่ตรงด้านทะเลนะคะ เขาก็จะเป็นกระจกใสแบบนี้ค่ะ สามารถดำน้ำแล้วก็ถ่ายรูปจากมุมนี้ได้เก๋ๆเลยค่ะ แม่โอก็อยากถ่ายรูปมุมนี้เหมือนกันค่ะ สวยดีนะคะ แต่ไม่มีใครถ่ายให้แม่โอเลยอะ แม่โอก็เลยได้แต่แอบถ่ายสองหนุ่มแบบนี้ค่ะ เก็บภาพความประทับใจไว้นะคะ ซึ่งน้ำในสระว่ายน้ำนี้นะคะ ก็ลึกประมาณเมตรยี่สิบค่ะ ซึ่งน้ององศาของเรานะคะ ตอนนี้ก็สูงเกือบร้อยสามสิบแล้วค่ะ ก็เล่นน้ำได้สบายเลยค่ะ โดยต้องมีผู้ปกครองคอยดูตลอดเลยนะคะ พ่อเลและน้ององศาของเรานะคะ ก็เกาะขอบสระชมวิวทะเลค่ะ
อืมเฉียดแม่โอไปนิดเดียว
ชมวิวเรือไดหมึกชมวิวประภาคาร เพลินๆกันเลยนะคะ สองหนุ่มเนี่ยค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ น้ององศาของเราก็ได้เล่นสระว่ายน้ำแบบจุใจเลยค่ะ
ดำน้ำสิ
แล้วก็ได้ฝึกว่ายน้ำไปในตัวนะคะ เก่งขึ้นอีกขั้นค่ะ น้ององศาของเรา ซึ่งสระว่ายน้ำที่นี่เขาจะเปิดให้เล่นถึงสี่ทุ่มค่ะ
องศารอรับพ่อเลด้วย
พอหลังสี่ทุ่มเขาก็ขอให้งดใช้เสียงนะคะ เพื่อไม่เป็นการรบกวนห้องอื่นค่ะ แต่น้ององศาของเราแม่โอให้เล่นต่อถึงแค่สองทุ่มนะคะ ให้เขาเก็บแรงไว้เล่นต่ออีกทีตอนเช้าค่ะ ซึ่งพอเล่นน้ำเสร็จนะคะ เราก็ขี่จักรยานของทางรีสอร์ทค่ะ ออกไปหาขนมอร่อยๆกินนะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่พัก
มาเข้ามาฝั่งตัวเองได้แล้วมา
เขาคล้ายๆจะเป็นโต้รุ่งเล็กๆค่ะ บอกเลยนะคะ ว่ามีแต่ของอร่อยค่ะ คืนนี้เราก็เลยได้กินของอร่อยๆ นอนสบายกับเตียงนุ่มๆนะคะ เช้าขึ้นมาน้ององศาของเราก็ชวนเล่นสระว่ายน้ำอีกนะคะ โดยทางรีสอร์ทเขามีบริการ floating breakfast ให้ด้วยค่ะ เป็นถาดอาหารแบบลอยน้ำ เพิ่มความเก๋เพิ่มความสนุกในการเล่นน้ำเข้าไปอีกค่ะ ซึ่งตอนที่แม่โอจองมานะคะ ก็จองในราคา สองพันหกร้อย บาท รวมอาหารเช้า แล้วก็รวม floating breakfast แล้วค่ะ เช้านี้นะคะ น้ององศาของเราก็เล่นสระว่ายน้ำสนุกเลยค่ะ เพราะมีเพื่อนๆอีกหลายคนลงมาเล่นด้วยนะคะ
ไหนแตงโมก็เหลืออีกสองกินนู่นกินเลยลูก
เด็กๆเล่นกันสนุกสนานเฮฮาเลยค่ะ
ไข่ดาวก็ได้
เล่นพอเหนื่อยๆ ก็มีอาหารเช้าลอยน้ำแบบนี้ เด็กๆก็เลยยิ่งสนุกเลยค่ะ พอเล่นน้ำเสร็จนะคะ เราก็แต่งตัวออกไปทานอาหารเช้ากันค่ะ อาหารเช้าของที่โรงแรมนี้นะคะ หลากหลายดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม สลัด มีทั้งข้าวต้มข้าวผัดและก็ข้าวสวยนะคะ ส่วนกับข้าวก็อร่อยค่ะ มีหลากหลายนะคะ ทั้งแกงเผ็ดต้มจืดและผัดผักค่ะ แต่ที่แม่โอชอบก็เห็นจะเป็นต้มปลาซาเตี้ยนี่นะคะ ห้องพักก็ดี สระว่ายน้ำก็สะอาด อาหารเช้าก็อร่อย แม่โอให้สิบเต็มสิบไม่หักเลยค่ะ สำหรับที่พักคลองวาฬรีสอร์ทนี้นะคะ ส่วนน้ององศาบอกว่าให้พันคะแนนเลยค่ะ และบอกแม่โอว่าครั้งหน้าให้จองที่พักที่นี่อีกนะคะ ติดใจมากๆค่ะ ทานอาหารเช้าเสร็จเราก็เช็คเอาท์ออกจากที่พักนะคะ โดยก่อนกลับเราก็แวะมาที่สะพานปลาค่ะ เพื่อเอาลอบดักขึ้นมานะคะ โดยเราทำการดักไว้ทั้งหมดสามรอบค่ะ รอบแรกที่นำขึ้นมาได้ปูแค่หนึ่งตัวนะคะ แล้วปูก็เป็นปูไข่ด้วยค่ะ เราก็เลยปล่อยไปนะคะ ส่วนรอบอีกสองอันค่ะ ติดทั้งปลาติดทั้งปูเลยนะคะ น้ององศากับพ่อเลก็ดีใจมากๆค่ะ ที่ลอบดักได้ทั้งปูทั้งปลา ปลาก็ตัวใหญ่ด้วยนะคะ เป็นปลาตะกรับค่ะ ชาวบ้านแถวนั้นมาเห็นก็บอกว่าปลาชนิดเนี้ยอร่อยมากๆเลยนะคะ เนื้อมันแกงส้มอร่อยค่ะ ส่วนปูที่เราดักได้นะคะ ก็เป็นปูไข่อีกแล้วค่ะ เราก็เลยไม่ได้เอากลับนะคะ ปล่อยปูไปค่ะ ปูเขาไข่ต้องปล่อยนะคะเด็กๆ พ่อเลกับน้ององศานะคะ ก็ช่วยกันเอาปลาใส่ถุงเพื่อใส่ลังกลับบ้านค่ะ ทริปนี้ก็เป็นทริปเดินทางกลับปักใต้นะคะ โดยเราเลือกพักกลางทางที่จังหวัดประจวบค่ะ ถ้าจะให้พูดนะคะ แม่โอว่าหาดคลองวาฬเป็นหาดที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ ขนาดเราเป็นมือสมัครเล่นนะคะ ยังดักได้ปลาเลยค่ะ ส่วนอาหารทะเลที่ชาวประมงเขาจับได้นะคะ
ตัวใหญ่
บอกเลยนะคะ สดๆทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะแม่โอก็มีไปเดินตลาดแถวนี้นะคะ ไปดูตลาดเช้า แล้วก็ไปดูร้านข้างๆแถวนี้ค่ะ มีแต่อาหารทะเลน่าซื้อทั้งนั้นเลยนะคะ อาหารทะเลสดๆ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวแม่โอจะลงให้เพื่อนๆชมในคลิปถัดไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอเป็นรีวิวที่พัก แล้วก็สะพานปลาตรงนี้ก่อนค่ะ และนี่ก็เป็นปูทะเลที่เราดักได้นะคะ
ปูไข่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยค่ะ
แต่เราจะปล่อยเขาไปค่ะ เพราะเขาเป็นปูไข่นะคะ ปล่อยให้เขาไปโตในทะเลก่อนค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ
อืม
ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ
ปูไข่เราก็ปล่อยไปเนาะเราเอาแต่ปลาค่ะ
ที่เข้ามาติดตามและรับชมกันค่ะ
ปลาองศาเยี่ยมมากได้ปลาตัวใหญ่แล้ว
สวัสดีค่ะ
ยอดเลยอย่า